โอ้เนาะ
ใจเลยแล้วเข้ามาว่าเมื่อกี้ห้องเลย ฮัลโหลสบายดีเด้อทุกคน
สบายดี FC ทุกคนเนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็มาอยู่ในงานวัดเนาะ
เว้านำเด้อบ่ได้ยินเสียง
มันบ่ได้ยินเสียงเนาะมีแต่ เสียงดนตรีตอนนี้เฮาก็อยู่ในวัด
เสียงเพลงดังกว่าเสียง เฮ้ยเห็นบ้านนั้นนะตกใจแล้วเห็นบ้านนึงกะใส่ชุดสีอีทนะ
เบิ่งน้องสู้ตกใจ
เห็นแน่นะสีอีทหนังกู แกอยู่สายงน
พี่น้องยังบ่ได้เว้าอิหยังเสียงมันดัง สาวสู้ตกใจ ตอนนี้เขาก็อยู่ในงานวัดนะมาลอง หลังจากเฮาเลิกงานเนาะงานมันเปิด2 ทุ่ม
ฮะ
งานมันเปิด2 ทุ่มเฮาก็เลิกงานเฮาก็มาเนาะ
เบิร์ดเดอะแกงเดอะแกงเบอร์เลอร์ โอ้ย
เดี๋ยว จะตีกัน
มันอีโงนนะมันชุดผ้า
มื้อนี้นะมางามได้มันใส่สูทนะ
ใส่ชุดแทน
มาเที่ยวเลยมาเที่ยวเปิดหูเปิดตาโดยเฉพาะเนาะ เฮามาย่างเลาะเบิง บอก FC แน่บ่ได้ลงคลิปช่องตัวเองนะ <laughs>
คลิปซองตัวเองหัวโลกไหม
เออ บ่มีเวลาหากันเลิกงานเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพา FC ไปชม บรรยากาศในวัดเนาะ ว่าสิมีหยังแน่
แม่
ตอนนี้ก็คือคืนลำวงย้อนยุค
พูดกระบอกย้อนยุค
เสียงดัง ถ่ายแม่ถ่ายรูปก่อน
งามบอก
โอ้พี่น้องไปตามมวนเขาก็อยู่ใกล้นะชู คนมาเที่ยวกันหลายพี่น้องมางานวัด
เอาผ้าไหน เอาผ้าไหนปะ
เอ็ดยัง
ให้อุ้มให้งนก่อน
น้ององุ่นถ่ายรูป
เจ้ากับที่สาวสาเนาะ
ฮะ
เด้
ยังนะ
ได้งนเอาเมื่อได้อาทิตย์น้ำพร้อม
ถ่ายรูปสก่อนสิพาไปรอเนาะ
ไปถ่ายอยู่ไหน
ถ่ายรูปน้ำเล่าอ่ะเอาไปยืนใกล้ๆ โอ้ หนึ่ง ไปยืนใกล้ๆแม่ก็จะถ่ายนะ
ฮะ
มาใกล้ๆมายืนใกล้ๆนะ เอาเงิน เอานี่เอาเหรียญไปยอดให้เราแน่ ในกระเป๋านี่
เท่าไหร่
10 20 บาท10 บาทก็ยอดเลย ยืนเหรียญนะเด้ เอา20 บาทก็ได้ เหรียญก็ได้ เดี๋ยวก็ เอาให้น้องสู้ไป พอแล้ว ไปเอาคนละ10 บาทไปยอด หลอกเขา หลอกเขาก่อน หลอก เอายาน ย่านบ่เป็นตาย่านอย่าบอกพี่น้อง โอ้ยน้องสู้ย่านหนีเลย เมื่อมาแรกนอนฝันเด้อ เนาะ
ตกใจเลยแล้วเข้ามามองเมื่อกี้ห้องเลย อันนี้แหละในดาบอห้านา
ฮะ เอ
ไปเห็นเพิ่นน่ะเห็นใส่สูทสีอย่างกับ
อเพิ่นย่านคล้ายๆแบบพี่น้องเขาอ่ะแต่งตัวคือผีอ่ะนะเนาะ คือบ่พี่น้องว่าผู้ ทางหลังสะเตียง เมื่อกี้น้องร้องเมื่อกี้ เด็กน้อยจนบ่กล้าเด็กน้อยก็ย่านคือกัน
โยกบ่เฮ็ดย่อเลย
เอา
เฮ็ดย่อแบบเป็นตาย่านเนี่ย อ่ะสู้น้ำ
<laughs> เออเป็นตาย่าน
นะร่วมกันทำบุญกับทางวัดท่าเสานะครับ ตอนนี้
ตอนนี้เขาก็สิย่างไปหาเลาะ
นะอาจารย์ ก็ยังนั่ง
ถ่ายรูปเมื่อยแล้วเนาะพี่น้อง
รอสายศรัทธาจากบรรดาท่านที่เดินไปเดินมาอยู่นะครับมาร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับอิฐหินปูนทรายนะครับนะใครอยากมีหลักฐานที่มั่นคงนะครับนะใครอยากมีบ้านหลังโตมีบังกะโลหลังใหญ่ร่วมทำบุญอิฐหินปูนทรายกับทางวัด
ใส่ เอ้า สงสัยบ่มีออกมาเลย
นะครับนะ บุญกุศลนี้ทำไม่ไปไหนนะครับติดตัวเราไปยันตายเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะบินไปประเทศนอกนะครับนะบุญกุศลเรายังติดตัวเราเลยนะครับนะทำไม่ดีแล้วมาร่วมทำบุญกับทางวัด
เขาออกมาผิดทางบ่ เอ้าบ่มีหยังเลยได้เนาะ ขายอยู่ข้างใน
นะค่ำคืนนี้เป็นคืนที่4ของงานนะครับปิดทองหลวงพ่อกัสสปะนะครับเป็นค่ำคืนที่4คืนพรุ่งนี้ก็มาดูเพชร
มีแต่สิออกแล้วนี่ เขามีแต่สิออก
นะครับเพชรบ้านแพงนะครับ
สู้
ใจจังหวัดอีกนะครับวันพรุ่งนี้
มีแต่สิออกแล้ว
นะครับ
พอแล้วบ่ข้าวหลามคือบ่มีบ่
ใครอยากมา นะครับ
บ่ได้ข้าวหลาม
เดียวแต่เจ้าบ่ซื้อ
เออ อันมองทำบุญนั่นน่ะ ทำบุญ
แล้วก็มาไวหน่อยนะครับ ในวันนี้ นะ ตอนนี้ก็ ประมาณเลยนะ ไปขายที่ไหนก็ลึก
ไก่กินบ่สาว
ยี่ใส่ ยี่ใส่
รวยกลับ
ปิ้งไก่นี่นะ
20 บาท
จะกินปลาหมึกไปซะไปกลับปะ ย่ำบ่
ยำ
ซื้อย่ำ
บ่กินได้เอาบ่ดึกแล้วได้
บ่ได้กินได้ตอนนี้
ยังติดได้นะพระป่านะน้อง
เออ
ยังติดได้อยู่นะครับ
ซื้อมือแบบ
ใครจะทำบุญก็ยังติดได้เนาะ
มือไว้นะนะมืออื่นกินยัง
อืม
นะยังติดได้
อืม
นะครับ
นี่
เรียนเชิญนะ
ปลาหมึก
เรายังมีสายสวรรค์สายพิเศษอยู่ นะ ยังติดได้อีกหลายสิบใบเลยทีเดียวนะครับ
ผู้ปิ้งไก่เอาบ่
มีสายพิเศษอยู่
ปิ้งไก่ปิ้งไก่
นะฮะ ร่วมทำบุญกันได้นะครับ
เอาบ่มาเบิ่งมาเบิ่งตับนี่
ร่วมทำบุญกันได้นะฮะทุกท่านเลยนะครับ
ตับย่าง
เชิญ ยังไงก็อย่าลืม
ไม้เท่าไหร่คะ
ซื้อกระแมสด
อันนี้50
เนี่ยครับโรงข้างตู้ลำโพง ใกล้ๆกองอำนวยการ
เอาสามไม้ค่ะ
3 อย่างร้อย
ไปแค่สาม
เอาไปฝากคนทางบ้านเราเด้อ
จับกล้องนะ
จับแบบใดวะ
จับ
เอาไปฝากคนทางบ้านบ้าง
เออแบบนั้นแหละ
เอาข้าวเหนียวไหม
ไม่เอา
อย่ากวนกันสดๆเลยเห็นเอง
ไอต้นกล้องนี่
ว่า
กล้องกล้อง
ไปนั่งตรงนั้นไปนอนกลางคืนลงเสื้อไปแล้ว
แต่อีตุนกล้องนี่ว่าซั่น
ไก่
ติดเสื้อกระแมที่ติดเสื้อเลย
มางานวัดต้องกิน
ไปนั่งอยู่ตรงนั้น
ตับไก่
ตับไก่
กวนสดๆเลยทีเดียวนะ เอาซื้อไปฝากคนทางบ้าน
กินตับไก่ มา
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเที่ยวกันหน่อย
อ้าว
โอ้ย
จับได้ใด
ครับ
มื้อนี้บ่มีขากล้องพี่น้องลำบากปะ
พรุ่งนี้มาเที่ยวกันหน่อย นะ พรุ่งนี้มาเที่ยวกันใหม่
กลับ
มาปิดงานกันแล้วครับ มาปิดท้ายงานกัน
ว้าย
ครับใน
อ่ะงนถือ
คืนพรุ่งนี้ พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
ไป ย่าง ย่างเมื่อได้พี่น้องเลยนี่กลับแหละ อ๋ออันนี้เป็นตาแซ่บแท้ เขาเอิ้นอีหยังนะ ป้างามางานวานมวนบ่ชูเป็นไดได้เต้นบ่ บ่ได้เต้นเนาะ สิย่างออกแล้วพี่น้องนี่
หนังอวสานแล้วเนาะ
มีขนมอันนี้
หนังใจดีหนังจอ
เลือกกินหยังก็ขออันนี้ก็เจ็บเจ็บ
อวสานแล้ว
เดี๋ยวเขาก็สิย่างออกแล้วเนาะพี่น้อง
ภาพยนตร์ ติดขายฟรีนะครับ ให้ท่านได้ชมกัน เป็นเพื่อนกับ
พอแล้วบ่
ทาน
พอบ่
โรงครัว
ไส้กรอก
ไปนั่งแท็กซี่เมื่ออีก
ຮະ? ດຽວເຮົາກໍຊິໄປຫາລົດເມືອແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບສ່ຳນີ້ເນາະ.
ຢາກນັ່ງແທັກຊີເມືອເດ້.
ນ້ອງຊູຢາກນັ່ງແທັກຊີ ເມືອ ບໍ່ມີແທັກຊີ ມີແຕ່ມໍໄຊ.
ຢູ່ໃສ ທີ່ມັນໄວ້ນີ້ແຫຼະ.
ໄປມໍໄຊ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິກັບບ້ານແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍນ້ອງຊູ.